สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Granger นะครับผมในตำแหน่งอ่าเลนทองนะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ในเกม MLBB นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ คลิปนี้บอกเลยว่าอัดไว้ค่อนข้างนานนะ แต่ก็เพิ่งมี
Shall we begin their final requiem?
โอกาสมาอ่าอะไรมาพากย์นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ
Let's make this quick.
ก็เพิ่งมาเล่นเกม Mobile Legends นี่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ
I hate lengthy pieces.
ประมาณเกือบสองเดือนนะครับผมแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างสนุกนะ แต่ก็นั่นแหละเกมนี้เจอกับนักธนูนะไม่รู้มันชื่ออะไรนะ
Locked and loaded.
มิยะหรือเปล่านะครับผม แล้วจังหวะนี้ผมก็ trade สวนเลยนะจังหวะเนี้ยแต่ว่าผมจะตายเลย flick ออกมาก่อนนะ จริงๆ Granger นี่ต้นเกมนี้ค่อนข้างแรงนะ โอ้โหแล้ว roam เขามาด้วยเหรอวะ เมื่อกี้ผมมา warp กลับบ้านไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ creep นิดนึงนะครับผม เล่น carry เหมือนเดิมนะต้นเกมก็ระวังนิดนึงนะครับผม แต่ว่า Granger มันเก่งเก่งในช่วงอ่าต้นเกมนะ
Tuned to perfection.
ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมครับ ส่วนมากมันจะเป็นตัวแบบว่าเน้นเน้นเน้นเก็บ kill มากกว่านะแบบว่าเอ้ยไม่ไม่ได้เน้นเก็บ kill ดิ เน้นแบบว่าปิด kill มากกว่านะเก็บงานอะ
I only fight for myself,
ไม่ได้ปิด kill ดิแบบว่าเก็บงานอะ
no one else.
แต่ว่าตัวเลือดน้อยเราก็แบบว่าไปปิดงานอะไรเงี้ยแต่ว่ามิยะเขาซอยผมค่อนข้างหนักเลยนะ โดนมิยะเล่นเนี่ยดิ โอเคเดี๋ยวเรา
I shall give the enemy their eternal repose.
warp กลับบ้านนิดนึงนะ ครับ เลือดไม่พอนะแต่ว่าคลิป เสียดายคลิปนะขออนุญาตอยู่นิดนึงนะครับ อ่าตีไป
Let bullets fly.
เนี่ยสวยอยู่ ระวังนิดนึงนะครับผม
I'll compose the
ตอนนี้ยังไม่เวลสี่นะแต่เพื่อนเพื่อนเราดีไป
sonata of death for them.
fight เต่ากันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เต่าหรือเปล่าแล้วโดนมิยะเล่นอีกแล้วนะช็อตนี้
A dissonant chord.
แล้วมิยะสี่แล้วด้วย แล้วผมจะ trade ว่ะแล้วผม flick ยัดหน้าเลยเรียบร้อยตายป่ะช็อตเนี้ยแล้ว flick โยกไม่ใช่ flick โยก skill สองโยกมาครับจังหวะนี้
The vibrato of your soul.
ปิด kill ไม่ได้นะโซโล่เข้าไปครับ โอ้โหแล้วเราแรงกว่ามิยะนะ เรียบร้อยเลย เลเวลสี่แล้วด้วยนะ
Want to take a look inside the case?
ขออนุญาตรูดเอาเงินก่อน เอาโล่ทอง ป้อมให้หายก่อน ก็เล่น carry เล่น carry นี่พยายามอ่าเก็บปูทองเยอะนะเพราะว่าตังค์อะไรเป็นร้อยเลยนะครับ
I never miss.
แล้วก็พยายามกดดังฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะผมเพราะว่า อ่าถ้าเราได้อ่ารูด
Don't you dare touch my violin case.
ป้อมทองนี่ บอกได้เลยว่าเงินค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เหมือนแบบว่า fight ข้างล่างเหมือนจะบวกกันยับเลยนะเพื่อนผมไปช่วยนิดนึง เอาแล้วใครมาเนี่ยมันชื่ออะไรอันนี้ผมไม่รู้โอ้ยแล้วโดนกลางอาณาเขตเรียบร้อยครับตายฮะเรียบร้อยล่วงครับผมโอ้โห โดนกลางอาณาเขตเข้าไปนะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะผม อ่าแล้วจังหวะนี้รูดมิยะไปหนึ่งทีเกือบครึ่งหลอดแล้วเข้าหัวเข้าหัว
A dissonant chord. Not a bad tone.
แล้วมีมิยะแม่งแอบแล้ววะไปนู่นละ ผมจำชื่อไม่ได้นะไอตัวเมื่อกี้นี่ค่อนข้างป่วนพอสมควรนะ เนี่ยมันชื่ออะไรรู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ที่มันถือโล่แล้วก็ถือหอกอะ
Locked and loaded.
โอเคพักก่อน แต่ว่าใครที่เคยเล่น อาร์ วี ก็มาเล่นเกมนี้ก็ไม่ยากนะ คล้ายๆกันครับผมแต่ว่ามันจะงงตรงที่ไอ เทมกับ
Let's make this quick.
ฮีโร่นี่แหละ
I hate lengthy pieces.
เอาแล้วยังไงแล้วแล้วผมยิงอยู่แล้วผมเข้าหัวแล้วผมยิงเข้าหัวอัดหัวก็เรียบร้อยร่วงฮะ แล้ว mage เขามาว่าหุ้ยตัวห้าเลยโคตรแรงเลยถอยก่อน อันนี้มาสองคิวนะสวยจัดเลยช็อตนี้ แล้ว mage เขา low จัดนะผมอาจจะได้คิวอยู่ แล้วพุ่งไปเก็บงานเอ้าแล้วชูเข้าหัวโอ้โหชูฟิกยัดเลยแล้วผมได้คิวด้วยช็อตนี้ขอปูทองก่อน
I never miss.
ขออนุญาตปูทองก่อนเลยจังหวะนี้ โอ้ยแล้ว roam เขามาวะ roam เขามาอ้าวแล้วล่วงฮะตัวอะไรไม่รู้ mage แล้วล่วงมาแล้วฮะจังหวะนี้อ้าวแล้วล่วงไปหนึ่งชูตายแล้วครับจังหวะนี้แล้วผมรอดอยู่คนเดียวฮะ ยังดึงเชิงอยู่เอาเข้าหัวฮะยังดึงเชิงอยู่แต่รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะนะเลนบนอะ แล้วมี warp โชว์ไปหนึ่งที warp กระตุก warp กระตุกเป็นไงแล้วอัดหัวเอาแล้วโดนด้วยอุ้ยปุ๊บเรียบร้อยครับหลบฮะ roam เขาอยู่ในพุ่มนะแล้ว warp โชว์แล้วดูแล้วดูเน็ตตุกเน็ตตุก เน็ตตุกเน็ตตุกเอ้ย ยังไงอะ
I shall give the enemy their eternal repose.
เอ้ย ไอเกนเจออะเกนเจอแล้วเราเช็คพุ่มฮะไปหรือยังครับจังหวะนี้ เอ้ยมิยะอ้าวแล้วเราเอาแล้วแล้วเจาะกรอบผมมาแล้วมิยะเลือดโลจัดแล้วเข้าหัวดิดาบฉาสวรรค์ยิงปิดคิวครับเรียบร้อยล่วงฮะโอ้โห
Tuned to perfection.
เสียเชิงไหมครับจังหวะนี้เขาเรียกว่าห่วงคีปเรียบร้อยเลยฮะ โอเคสี่คิวแบบหลอมๆเลยฮะช็อตนี้ แต่เรื่องพวกไอทงไอเทมอะไรเนี่ยหรือว่าฮีโร่เนี่ยผมยังไม่ค่อยคล่องนะ เพราะเกมนี้ฮีโร่มีหลายตัวมากนะครับ แล้วแต่ละตัวนี่ skill แบบโอ้โหปวดหัวจัดนะ
I only fight for myself,
แล้วชื่อแต่ละฮีโร่ก็อาจจะจำไม่ค่อย ได้นะครับไม่รู้ตัวอะไรนะ
no one else.
เราก็จำได้ที่พอจำได้นะ โอเคผมมากลางแล้ว ยังไงยังไงไอ้ตัวนี้อันตรายจัดนะผมไม่ค่อยชอบเลยเนี่ยไอ้ roam ซื้อหอกมันเนี่ยมันเอามาเล่น roam นะ จริงๆมันอยู่เลนอีก็พีแล้วมันดึงผมว่าช็อตนี้ อ้าวแล้วแก๊กใน MLBB ไปสับครับจังหวะนี้ยังไง โอ้ยแล้วเซเบอร์ เออเกมนี้ผมต้องระวังเซเบอร์นะเซเบอร์ถ้าเซเบอร์เข้าผมนี่ตายได้เลยนะไม่มี flick เนี่ย โอ้ยปูทองโดนเก็บอ้าวแล้วชูเหมือนจะเล่นแล้วชูเหมือนจะเล่นแล้วชูตอกแล้วผมยิงอัดหัวเรียบร้อยฮะ โอ้โหชูฟิกไปยัดมิยะเลยฮะเรียบร้อยฮะช็อตนี้ เซนเซีย อามูเนโนโนนูนี่โอ้ skin สวยจัดเลย skin เซเซียนะ คือก็ต้อง
A dissonant chord.
ขึ้นเพลงนะ เพื่อนๆในเกมนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ แล้ว roam เราสวยเรียบร้อยเข้าหัวครับ เข้าหัวฮะช็อตนี้ roam เรา สวยจัดแล้ว roam ไม่ใช่ roam เราสิ mage เราดิ mage เราซีซีค่อนข้างแน่นนะ ระยะค่อนข้างไกลนะครับ
I'm low on H P.
เราเล่นอ่าใกล้ๆแก๊กไปนะ ครับผมแล้วดึงมาโอ้ไม่โดนว่ะนี่มันคือแก๊กในเ
Your death is music to my ears.
อ็ม แอล บี บี นะ อ้าวแล้วแฟนนี้เหมือนจะเข้าไปเล่นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไรนะ
Not a bad tone.
เราจะแฟนนี้เข้าไปฝักไอ้เข้าไปแล้วโดนเซเบอร์แล้วผมได้เซเบอร์เรียบร้อยล่วงล่วงฮะ แล้ว mage เขายิง ulti แล้ว mage แม่งยิง ulti โคตรแรงอ่ะ เอาเข้าหัวดิเข้าหัวอีกต่อเข้าหัวดิล่วงฮะช็อตนี้เอายังไง ยังไงแล้วผมดิ้นอยู่แล้วผมยิงแล้วยิงไล่ mage เอาดิเลือดถึงครึ่งหลอด โอ้ไม่น่าพออ่ะ เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวอย่าฝืน
Let bullets fly.
นะครับถ้ายืนเดี๋ยวล้มนะเอาดี ขออนุญาตเอาบูนิดนึงนะเพื่อนๆ สวย หลอดขึ้นนะเอาได้อยู่นะ เพื่อน
Let's make this quick. I hate lengthy pieces.
แล้วเกมนี้ผมยืนดีด้วยนะเอ้ยเซเบอร์มาถอยก่อนถ้าตัวนี้มันเข้าผมนี่แม่งโคตรแรงเลยนะ เข้าทีขี้แตกอะแม่งแรงจัดอะ
Don't you dare touch my violin case.
และเกมเนี้ยแบบว่าซีซีแม่งอันตรายนะผมบอกเลย ก็หินอยู่ในพุ่มนะ roam อยู่ตรงนี้
I'll compose the greatest sonata of death for them.
อ๋อผมรู้แล้วมันชื่ออะไรมิชิตานะไอตัวแบบว่า roam ถือหอกไอตัวเนี้ยเนี่ยที่ผมยิงอยู่เนี่ยมันชื่อมิชิตานะครับผมเคยเล่นอยู่นะตัวแม่งค่อนข้างโกงเลยนะ
I shall give the enemy their eternal repose.
ulti กับ skill skill ทุก skill อะคือโคตรป่วนอะซีซีแบบแน่นมากอะมิชิตา ผมบอกเลยอันตรายจัดนะ เดี๋ยวพยายามเล่นหลังหลังแก๊กไว้นะครับผมเรียกแก๊กแล้วกันไม่รู้มันชื่ออะไรเนี่ย มันเหมือนแก๊กใน อาร์ วี เลย ตา วี ผมก็ยังเล่นอยู่เรียบร้อยครับล่วงฮะเรียบร้อย
I never
อาร์ วี ยังเล่นอยู่เรียบร้อยครับเซเบอร์เข้าหัว
Locked and loaded.
ล่วงเลยฮะโอ้โหนี่ขนาดมัน เข้าตัวเดียวนะเนี่ยผมยังไม่ไหวอ่ะอันนี้สองตัวจะเหลืออะไรอ่ะ
A dissonant chord.
โอ้ตัดมาที่เลนกลางก็เคลียร์ไปก่อนนะครับสยองเลยเมื่อกี้นี้ตายอยู่ตรงนี้นี่เนี่ย เดี๋ยวเรารอเพื่อนเอาหลอดครับ
<laughs> I'll compose the
แล้วดึง โดนแล้วดึงโดนแล้วลูดหัวเรียบร้อยครับแล้วได้ mage นะสวยจัดช็อตนี้ แล้วดึงโดนไง โอ้แล้วแก๊กดึงโดนไง แล้ว เฟนนีเรายังไม่คล่องแล้วดึงอะไรเพื่อนฮัลโหลอ้าวให้แน่ให้นอนนะ
I never miss.
โอเคขอแดงได้ไหม โอ้เพื่อนไม่ให้วะ
I only fight for myself,
แล้วเรามาเปรี้ยวอะไรคน เดียววะแล้วเราหลบหลบแล้วเราหลบยังไง
no one else.
แล้วเราดึงเชิงอ่ะเรามียาโดนโอ้ยโอ้โหดีนะผมออกเกาะทัน ออก item แก้ทางนะเรามียาโดนผมปิดคิวเรียบร้อยครับเข้าหัวนะ ulti ผมแม่งยังแรงอ่ะ โอ้โหเกลเกนเจอร์ผมบอกแล้วเป็นตัวเป็นตัวไอ้นี่นะ ตัวปิดคิวนะครับผม
Let bullets fly.
เราเน้นปิดคิวนะไม่ได้เน้นแบบว่าทำ damage อะไรหนักๆขนาดนั้นนะ ถอยก่อนเอ้ยเซเบอร์มา ผมแอบหลังพุ่มนิดนึง
Let's make this quick.
แล้วตอนนี้แปด kill แล้วนะ โอ้แล้วชู
I hate lengthy pieces.
เหมือนจะ อ้าวแล้วเซเบอร์เข้าตายไม่ได้ช็อตเนี้ยโอ้โหผมไม่ได้แล้วชูเข้าไปเล่นแล้วชูเตะแล้วโดนผมลูดแล้วเมดเรียบร้อยฮะ โอ้แล้วชูเซนเซย่านะฮะจังหวะนี้ เอาสวยจัดเลยว่ะ เอ้ยเล่นล่างเลยนะฝั่งตรงข้ามตายไปสองนะครับ
I shall give the enemy their eternal repose.
ฝั่งข้ามตายไปสองเอาแล้วดึง carry เขาได้แล้ว carry เขาหายตัวไปไหนอ้าวหายตัวไปแล้วครับจังหวะนี้
No one can escape my sights.
มียา หายตัวไปแล้วฮะ แล้วเวลาเอากลางอยู่ผมตีกลางให้อยู่นะ โอเคบาแลกกลางแตกแล้วนะครับ เออแล้วมิชิตาเหมือนจะทิ่มผมอีกแล้วนะอันตรายจัดแต่ไปเคลียร์ล่างก่อน จริงๆเราไปเอาหลอดได้นะ ขออนุญาตเคลียร์คลิปนิดนึงนะครับอันตรายจัดนะเพื่อนๆ สองตัววะ
Don't you dare touch my violin.
ไหนแก๊กดึงมาเอ้ยเซเบอร์เข้ามาเลยวะ แล้วผมลูดเซเบอร์อยู่แล้วเซเบอร์จะตายหรือเปล่าโอ้โหเซเบอร์ไม่ตายช็อตนี้อ้าวเซเบอร์ตายดีโดนผมลูดไปจังหวะนี้ยังไง ปึ๊บปึ๊บแล้วมีการโยกโอ้ยแล้วโดนตันเอ้ยแล้วหลบได้ แล้วชูเข้าช็อตนี้แล้วผมยิงอยู่ไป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 หายิงอัดหัวดิยิงอัดหัวดิต้ม ต้มเรียบร้อยล่วงฮะสองร้อยครับล่วงฮะจังหวะนี้เรามีชิตาเอ้ยเหมือนจะทิ่มผมเอ้ยแล้วผมโยกทันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหลบอยู่หลบอยู่แล้ว Granger หลบอยู่ โอ้โห Granger นี่สไตล์การเล่นก็เหมือนไฮยาเตะนะแต่ว่า ulti ไม่ได้เหมือนไฮยาเตะสักเท่าไหร่นะครับ skill หนึ่ง skill สองนี่เหมือนไฮยาเตะใน อาร์ วี เลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะ แฟนนี้ออกไปก่อนเพื่อน ผมรูดมิสตา สตอดไปก่อนนะ เราไม่ต้องรีบครับ
Want to take a look inside the case?
เดี๋ยวเรารอ เล่นดอกได้เล่นหลอดนะ เล่นดอดอะไรอะ รอไฟหลอดนะครับ ให้เพื่อนไปเซตให้นะ ตอนนี้สิบเอ็ด kill แล้วนะครับผมสำหรับ Granger นะ แล้วเหมือนโลมเขา low จัดช็อตนี้ แล้ว low จัดแล้วล่วงฮะ แฟนนี้เข้าไปสวน วันนี้เข้าไปล้วงนี่อ่ะแล้วล่วงนี่ผมรูดเมจไปหนึ่งที แล้วดาบเขียวมาแล้วจังหวะนี้ ยังไงอะแล้วหยินหยินยังไง เอาหยินโดนผมเล่นดิ แต่เล่นอยู่แล้วจะหยินล่วงฮะจังหวะนี้อ้าวแล้วตายไปน่ะเหลือใครอะอ้าวไม่ตายวะ
Just enjoy your requiem.
โหมียานี่ ulti แกหายตัวได้แล้วโดนล็อกครับ แล้วผมลูดเก็บ kill เรียบร้อยครับ จบเกมฮะ เก็บเอสนะครับผมสิบสี่ kill นะ หลอมๆเลยช็อตนี้ สวยจัดๆนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอ่า Granger นะครับผมในตำแหน่งเลนทองนะเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย